สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ วันนี้ต้องเปิดไฟวิ่งเลยนะครับ เนี่ย นี่ก็ ห้าโมงแล้วครับ ห้าโมงสิบเอ็ดนาที ดูฟ้าสิ ฝนจะตกแล้วครับ ฝนจะตกแล้ว นี่ก็โอ้ทำไมไฟตูดผมเป็นอย่างนั้นล่ะ หายไปหมดแล้วครับ มันเริ่มเสียงเสียงหายไปละ เสียงหายทีละหลอดทีละหลอด เนี่ยไฟมันเหมือนจะไม่เต็มครับ อ่ะนี่ก็เปิดไฟวิ่งแล้วครับทุกคน ยามค่ำนี่ครับ เข้าช่วงค่ำแล้ว ฝนตกครับนี่ ลมแรงเลยครับตะกี้ลมแรงเลย ไม่กล้าลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดูครับเอาถ่ายช่วงนี้ก็ได้ครับนี่ นี่ นี่ก็เปิดไฟวิ่งกันเลยครับวันนี้ ต่ำดำซิ่งครับ โอ้เขาเอาต้นกระท้อนออกแล้วครับเอาเอาต้นกระท้อนออกแล้ว เอาออกตอนไหนวะ ไม่เห็นเลยครับทุกคน เขาน่าจะเอาออกแล้วครับเนี่ยโล่งเลยครับต้นกระท้อนไม่มีแล้ว ตะกี้กล้องมัวมัวครับตะกี้ลืมเช็ดครับ ไม่ได้เช็ดออก นี่ก็ จะไปเทบ้านปราสาทครับรอเช็คเที่ยวแล้วก็ไปพร้อมกันครับทุกคน รอไปพร้อมกัน เต็มยังครับ แต่ดินตรงนี้ยังเป็นก้อนๆอยู่ครับ แต่หน้าดินเยอะเลยครับตรงนี้ หน้าดินเยอะเลยอ่ะเต็มแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้ ไปแล้วครับ เออจอดจอด เช็คเที่ยววะ
ไอ้บ้านยายอาร์ตอ่ะ
ฮะ
จากบ้านยายอาร์ตป่ะ
ปัญญาไหน
บ้านไอ้ฮีรู้จักบ้านไอ้ฮีป่ะ
เออ
บ้านยายอาร์ตที่เลยบ้านไอ้ฮีมาหมองขายของอ่ะ
อ๋อที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะ
บ้านยายอาร์ตขายของอ่ะอยู่ติดกับสามแยกอ่ะ
เออ
เออนั่นแหละ
อ่ะเดี๋ยวเอารถลงไปก่อนครับ จะไปเช็คเที่ยวด้วย ไปเอาดินกันครับ อ่ะทุกคนอยู่ในรถแล้วในรถมันจะมืดมืดครับ แต่ ในกล้องนี่มันจะแดงๆครับ ตอนนี้มันมืดแล้วครับในรถ เนี่ย ไปไปเอาดินก่อน เรียบร้อย รอสักครู่ครับผม นี่ฮะ โอ้ เยอะเลย อะไรติดฟันอ่ะฮะ นี่ก็สอแสบขับครับ นี่ฮะ เร็วใช้ได้ครับคันนี้ โอ้ ดูครับ กระท้อนตกเต็มเลยครับนี่ฮะ กระท้อนตกเต็มเลย แต่บ่อนี้ฝนตกก็วิ่งได้ครับ วิ่งสบาย แค่ ปัดปาดข้างหน้ามันออก นี่ฮะ วิ่งได้เลยไม่ลื่นครับมันเป็นดินทราย ทรายแบบ ทรายแบบนี้แหละครับนี่ แต่วิ่งได้นะไม่ลื่นนะ ไม่ลื่นครับ ตกมาแล้วครับนี่ แล้วก็หยุดไปแล้วมันก็ยังวิ่งได้ยังไม่ได้หยุดเลยครับวันนี้ ยังไม่ได้หยุดเลยฝนตกยังไม่ได้หยุดเลย แต่บ่อนี้ หน้าฝนนี่สบายครับแต่ที่เทนี่ไม่แน่ใจ ถ้าที่เทนี่สบายก็วิ่งได้ตลอดเลย เนี่ยดินนี่สวยครับสวยเลย เรียบร้อย เต็มแล้วมั้งอ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ